That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้า VIVO V15Pro ครับผม หลังจากคลิปที่แล้วลองเล่นเกม ROV นะครับ คลิปนี้ผมก็จะลองเล่นเกม PUBG MOBILE ให้ดูครับว่า เจ้า VIVO V15Pro เนี่ยมันจะทำออกมาได้ประมาณไหน หน้าจอเป็นจอ Lighting Light Not แล้วนะครับ เต็มสวยครับผม ก็โดยเงื่อนไขเดิมนะครับ ผมใช้สัญญาณจากอินเทอร์เน็ตจากซิมโปร 10 เมกไม่ลด speed แล้วก็เปิดโหมดเกมนะครับ หน้าจอขออนุญาตเปิดระดับกลางแล้วกัน มาเริ่มกันเลย PUBG MOBILE ก็จะมีเป็นผู้ช่วยจัดการเกมนะครับ ก็จะมีการโทรเบื้องหลังบล็อกการแจ้งเตือน แล้วก็เร่งความเร็วเกมเนาะ มาดูการโหลดครับผม โหลดเข้าเกมค่อนข้างเร็วครับ แป๊บเดียวจริงๆ ปิ้งเลย ไม่เอาไม่ซื้อ เราสายฟรีครับ <laughs> ก็ตั้งค่านะครับ กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดได้ที่ HD นะครับ frame rate ได้ที่สูง ผมก็เลือกเป็นรูปแบบสีสันสดใสแล้วกัน ปรับความละเอียดภาพผมปิดแล้วกัน ตัวนี้จะบังคับให้เลือกตามที่เราปรับเลย ปรับอัตโนมัติผมก็ปิดนะ มาเรามาเริ่มกันเลย ขอเป็นคลาสสิก 4 คนแล้วกัน หน้าจอเต็มสวยมากครับ อนุญาตไป เห็นไหมสวยมากเนาะเต็มแบบเต็มตาเลย ก็โอเคครับ ภาพก็สวยงามใช้ได้ครับ ภาพสวยใช้ได้ มาเรามาดูกันใครเนี่ย มาจากไหนมาจากจีน มีเกาหลี ไหนลองดิสักทีหนึ่งดิ ป้อง นี่เกือบโดนตัวเอง ก็โอเคครับ ช่วงหน้าออก็ลื่นดีไม่มีปัญหา บางทีก็จะมีหน่วงๆนิดนึงเนาะถ้าช่วงหน้าออแต่ว่าตรงอันนี้ไม่มีปัญหาครับลื่นดี ไม่มีกระตุก อยู่บนเครื่องบินครับผม ผิวไหวพิ้วพิ้วเลยครับ ผมจะไม่ไปตามใครผมจะไปคนเดียว เนี่ยแหละลงตรงนี้เลยคนน่าจะเยอะดี ไปลุยเลยเรา ก็เดี๋ยวสเปคเต็มผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ทบทวนราคานิดนึงแล้วกันสำหรับเจ้า VIVO V15Pro นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 14,999 บาทครับผม ตัวนี้จอก็จะเป็นจอแบบเต็มแล้ว VIVO เขาเรียกว่า Ultra Fullview Display ก็คือไร้ติ่งไร้น็อตเนาะ จอก็เป็นจอของ Super AMOLED นะครับ ขนาด 6.39 ความละเอียด Full HD Ram ให้มา 6 ROM ให้มา 128 แล้วก็เพิ่ม SD card ได้ครับ CPU ก็จะเป็นของ Snapdragon 675 เป็น 8 แกนความเร็ว 2.0 โอ้โห ก็ควบคุมได้ครับผม ไม่ได้มีสะดุดไม่ได้มีกระตุกให้เห็นเลย ภาพคมสวยใช้ได้ครับ ก็คงทำคลิปมานานแล้วแต่ก็คงย้ำเช่นเคยนะครับผมอย่าดูเนื้อหาในการเล่น ให้ดูความลื่นไหลของกราฟิกแล้วกัน ถ้าท่านดูเนื้อหาท่านจะเสียอารมณ์มาก เลยครับ ได้เกาะกับได้ ปืนแล้วเราไม่กลัวใครละ เดี๋ยวพาไปยิงบอทครับ คลิปหน้าฝากติดตาม test แบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ว่าเล่นเกมภายใน 1 ชั่วโมงจาก 100% จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้า VIVO V15Pro ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา 3,700 มิลลิแอมป์นะครับ ก็เป็น Dual Engine Fast Charge เนาะก็จะ ชาร์จเร็วของเขาอะครับ 3,700 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มร้อยภายในประมาณ110 กว่านาที ก็อาจจะไม่ได้เร็วจีเร็วจ๋าเลยแต่ว่าก็เพียงพอครับผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไป M16 แล้วกัน เก็บระเบิดควันไปนิดนึงเปิดประตู อยู่ไหนอยู่ไหนพร้อมลุย เข้ามาหรือยังบ้านนี้เนี่ย มัวแต่โม้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับ สำหรับการขับรถนะครับ ภาพมาเร็วดีครับควบคุมทิศทางง่ายดี ขวาซ้ายขวา มาตามมือดีครับ ภาพตรงนี้ก็มาเร็วดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บดี ยกล้อ <laughs> เนี่ยครับมาเร็วดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ก็โอเคครับผมภารกิจตามล่าหา ซูม8ครับ โอ้โห ในเมืองนี้น่าจะมีเนาะ โอเค จอดตรงนี้แล้วกัน เฮ้ไปได้ AirDrop มาครับ ได้ชุดมาแต่ว่าไม่มีซูม อุ้ยลั่นลั่นลั่นอารมณ์นี้ลั่นถ้าอยู่กับเพื่อนนี่เพื่อนด่าตายเลยนะเนี่ย อยู่ไหนนออยู่ไหนนอนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ได้ซูมอะไรเนี่ย ซูม6โอเคหาซูม8ไม่เจอก็เอาซูม6ให้ดูแล้วกัน มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ขอขึ้นที่สูงแล้วกัน ที่สูง <laughs> แฟบโอ้โหไม่มีปัญหาครับผมชิวๆมาตามมือดี นี่ครับผมไม่มีปัญหาเลย เหมือนมีคนมา โอ้โห บอท เฮ้ยไม่ใช่บอทถ้าบอท ไม่เก่งขนาดนี้ นะ เรียบร้อย เชฟ ก็มีแค่ซูม6ไม่มีซูม8ไม่เป็นไรเอาขึ้นไงทีนี้ ฟิวฟิว ผมชอบระเบิดมือ ทำไมไม่หยิบให้ล่ะ พื้นที่ไม่เพียงพอ อ๋อนี้ทิ้งแล้วกัน โอเค ขออนุญาตวิ่งเข้าวงก่อนนะครับ เหลือ30กว่าวิ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม PUBG MOBILE บน VIVO V15Pro นะครับ เดี๋ยวเรียกชื่อผิดชื่อถูก <laughs> ก็เดี๋ยวมีอะไรนะ Oppo ก็เป็น R15 R17 เนาะ แม่รหัสใกล้ๆกันเหลือเกิน ไม่สงสารคนรีวิวบ้างเลย เดี๋ยวเรียกชื่อผิดอีก <laughs> โหลดหลังเกมก็โอเคครับ เร็วดีปื๊ดปื๊ดดีก็ย้ำนะครับ ตั้งค่าสูงสุดที่ตั้งได้ก็ กราฟิกได้ที่ HD frame rate ได้ที่สูงนะครับสำหรับ VIVO V15 Pro การเล่นเกม PUBG MOBILE เป็นยังไงบ้าง VIVO V15 Pro ตัวนี้เป็น CPU ตัวใหม่เนาะที่ผมได้ลองเล่นเป็นของ Snapdragon 675 ความเร็ว 2.0 ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับ ลื่นดีไม่มีปัญหาแบบไม่มีหน่วงให้เห็นครับ เล่นได้สบายชิวๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องชมเลยก็คือเรื่องของความร้อน ความร้อนแทบจะไม่มีเลยครับ ถ้าบอกว่าไม่มีมันก็จะไม่ใช่ แค่อุ่นๆมือให้รู้ว่า เฮ้ย เล่นเกมอยู่นะ ทำงานอยู่นะ อย่างเงี้ยจริงๆครับ ก็คือเนี่ยถ้าเราใส่เคสไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ว่า ROV กับ PUBG ความร้อนของตัว PUBG MOBILE จะเยอะกว่านิดนึงครับ ถ้า ROV เนี่ยชิลๆสบายเลย ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนคลิปหน้าด้วยนะครับ ลองเล่นเกมภายใน 1 ชั่วโมง แบตเตอรี่จาก 100% จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คลิปนี้คงต้องลาไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ